สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาจีน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆเราก็เดินทางมาถึงบทที่เจ็ดกันแล้วนะคะ ในหนังสือเรียนของเราอยู่ในบทที่เจ็ดแล้วนะคะ อ่ะวันนี้บทที่เจ็ดของเรามีชื่อเรื่องว่าฉันไปสวนสนุกนะคะ เรามาดูคำศัพท์ในบทนี้กันเลยนะคะ ว่าจะมีคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูคำศัพท์นะคะ เรามาดูชื่อเรื่องกันก่อน ฉันไปเที่ยวสวนสนุกในภาษาจีนพูดว่าอย่างไรนะคะ อันนี้ข้างบนนะคะ อ่านว่า ตี้ชีเคอนะคะ ตี้ชีเคอแปลว่าบทที่เจ็ดนะคะ อ่ะ อันนี้คือชื่อเรื่อง ฉันไปเที่ยว อ่ะ โอเคค่ะ ฉันไปสวนสนุกนะคะ ขออภัย อ่ะ วอ แปลว่า ฉัน ชี่นะคะ อันนี้ ชี่ ชวีนะคะ ชี่ ชี่ แปลว่า ไป สวนสนุก อ่านว่าโยเลอเหวียนนะคะโยเลอเหวียนแปลว่าสวนสนุกนะคะ我去游乐园แปลว่าฉันไปสวนสนุกอ่ะอันนี้คือชื่อบทของเรานะคะ เราได้รู้จักชื่อบทและว่าอ่านว่าอย่างไรและมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาของคำศัพท์ข้างในกันเลยค่ะ ว่าจะมีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้างนะคะ แล้วจะใช้ในการแต่งประโยคอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะคือเชิงสือนะคะเชิงสือแปลว่าคำศัพท์นะคะคำนี้แปลว่าคำศัพท์เชิงสือ คำศัพท์อ่ะเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวเด็กๆหลายคนสงสัยนะคะคำศัพท์ อ่ะคำศัพท์คำแรกของเรานะคะก็คือคำว่าสวนสนุกเมื่อสักครู่ครูอ่านคำว่าสวนสนุกไปว่ายังไงนะคะเด็กๆครูอ่านว่าโย เลอเหวียนใช่ไหมคะโยเลอเหวียนก็คือ สวนสนุกแล้วถ้าเราชื่อแต่งประโยคไม่ได้ใช้คำว่า我去游乐园ล่ะ เราชื่อจะใช้คำว่า我和朋友一起去游乐园我ก็คือฉันนะคะเหอก็คือกับ 朋友ก็คือเพื่อน อี้ฉีก็คือด้วยกัน 去ก็คือไป游乐园ก็คือสวนสนุก我和朋友一起去游乐园แปลว่าฉันและเพื่อนหรือฉันกับเพื่อนไปสวนสนุกด้วยกันนะคะอ่ะโอเคคำว่าสวนสนุกอ่านว่า游乐园นะคะ游乐园สวนสนุกอ่ะคำหนึ่งคำที่หนึ่งผ่านไปเดี๋ยวเราไปดูคำที่สองกันค่ะคำที่สองคำนี้จากรูปภาพก็คือสวนสาธารณะนะคะสวนสาธารณะก็คือมีแม่น้ำมีที่นั่งเล่นแล้วก็มีที่วิ่งนะคะคนจีนเรียกสวนสาธารณะว่าอะไรกงเหวียนนะคะกงเหวียนแปลว่าสวนสาธารณะอ่านว่ากงเหวียนเหวียนนะคะกงเหวียนสวนสาธารณะยกตัวอย่างในการแต่งประโยคเช่น每天早上我去公园散步每天早上我去游อ่ะขออภัยค่ะ我去公园散步每天แปลว่าทุกวันนะคะ早上แปลว่าตอนเช้านะคะ我ก็คือฉัน去ก็คือไปกงเหวียนก็คือสวนสาธารณะเผาปู้ก็คือวิ่งนะคะ每天早上我去公园跑步มีความหมายว่าในทุกวันตอนเช้าฉันจะไปวิ่งที่สวนสาธารณะประมาณนี้นะคะคำว่าสวนสาธารณะก็คือคำว่ากงเหวียนนะคะอ่ะโอเคคำถัดไปนะคะคำถัดไปก็คือคำว่าสวนสัตว์นะคะคำว่าสวนสัตว์ภาษาจีนอ่านว่าอะไรต้งอู้เหวียนนะคะต้งอู้เหวียนคำว่าต้งอู้ตามจริงแปลว่าสัตว์ชนิดต่างๆนะคะคำว่าเหวียนแปลว่าสวนนะคะต้งอู้เหวียนแปลว่าสวนสัตว์อ่ะเช่นยกตัวอย่างต้งอู้เหวียน有很多动物นะคะ动物园有很多动物ก็คือ动物园แปลว่าสวนสัตว์有很多แปลว่ามีเยอะแยะมากมายนะคะ动物แปลว่าสัตว์ดังนั้นประโยคนี้แปลว่าในสวนสัตว์มีสัตว์มากมายหลายชนิดประมาณนี้นะคะคำว่าสวนสัตว์อ่านว่าต้งอู้เหวียนนะคะอ่ะโอเคเราไปดูคำถัดไปค่ะคำนี้ อ่านว่าสุดสัปดาห์นะคะ โจโมนะคะ โจโมแปลว่าสุดสัปดาห์ เช่น แต่งประโยคว่า 这周末我去玩อ่ะ这周末我去玩这แปลว่า นี่นะคะ หรือ นี้นะคะ นี่หรือนี้ โจโมแปลว่าสุดสัปดาห์ สุดสัปดาห์นี้นะคะ เจอโจโมสุดสัปดาห์นี้ 我去玩ฉันไปเที่ยวนะคะเจอโจโม我去玩สุดในสุดสัปดาห์นี้ฉันจะไปเที่ยวประมาณนี้นะคะอ่ะคำว่าสุดสัปดาห์ก็คือคำว่า โจโมนะคะอ่ะคำถัดไป คำนี้อ่ะคำว่าเพื่อนนะคะคำว่าเพื่อนภาษาจีนพูดว่าอะไรรู้ไหมเมื่อต้นเมื่อต้นเรื่องเราซื้อได้ยกตัวอย่างคำนี้อยู่ในประโยคสนทนาไปแล้วนะคะอ่ะคำว่าเพื่อนคือเผิงโหย่นะคะ เผิงโหย่แปลว่าเพื่อน เช่น ประโยคบอกว่า 他是我好朋友他是我好朋友他ก็คือเขานะคะบุคคลที่สามชื่อแปลว่าคือ我朋友เพื่อนของฉันนะคะ他是我好朋友好แปลว่าดีนะคะ朋友แปลว่าเพื่อนอ่าในกรณีนี้คำว่าเห่าเราจะแปลว่าสนิทนะคะ他是我好朋友ก็คือเขาคือเพื่อนสนิทของฉันประมาณนี้นะคะคำว่าเผิงอยู่แปลว่าเพื่อน อ่ะเราไปดูคำถัดไปค่ะ คำถัดมาอันนี้ อ่านว่า ปิดเทอมภาษาจีนพูดว่าฟั่งเจี่ยนะคะหรือฟั่งเจี่ยชีนะคะฟั่งเจี่ยหรือฟั่งเจี่ยชีปิดเทอมอ่าเช่น什么时候我们放假什么时候我们放假什么แปลว่าอะไร时候แปลว่าเวลาตอนไหนนะคะ什么时候我们แปลว่าพวกเรา放假แปลว่าปิดเทอม什么时候我们放假แปลว่าพวกเราจะปิดเทอมกันตอนไหนประมาณนี้นะคะฟังเจียแปลว่าปิดเทอมนะคะอ่ะโอเคเราไปดูคำถัดไปค่ะ คำนี้ เป็นเมืองหลวงเป็นเมืองหลวงของที่ไหนคะเนี่ยปักกิ่งเป็นเมืองหลวงของที่ไหนเป็นเมืองหลวงของ จีนใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้อ่านว่า เป่ยจิงนะคะเป่ยจิงสถานที่ดังๆของปักกิ่งก็คืออะไรคะ มีใครรู้ไหมว่าสถานที่ดังๆของปักกิ่งคืออะไร เมืองต้องห้ามนะคะอ่ะใครไม่รู้จักเมืองต้องห้ามลอง search เข้าไปดูนะคะว่าเมืองต้องห้ามของจีนอ่ะ คืออะไรนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเวลาไปแล้วต้องไปนะคะเป่ยจิงปักกิ่งเช่น我想去北京อ่า我想去北京我คือฉันเสียงชี่คืออยากไปนะคะเสียงคืออยากชี่คือไป เป่ยจิงก็คือปักกิ่ง我想去北京ก็คือฉันอยากจะไปปักกิ่งประมาณนี้นะคะคำว่าปักกิ่งอ่านว่าเป่ยจิงเป็นเมืองหลวงของจีนนะคะอ่ะหลังจากที่เราเห็นเมืองหลวงของจีนแล้วเราก็มาดูที่เมืองหลวงของบ้านเรานะคะเมืองหลวงของบ้านเราก็คือ กรุงเทพมหานครอ่านว่าม่านกู่นะคะม่านกู่ ม่านกู่ก็คือกรุงเทพนะคะอ่ะ ม่านกู่เช่น เราจะบอกว่า ม่านกู่是泰国首都นะคะม่านกู่是泰国首都ก็คือ อะไรอ่ะกรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะคะอ่ะ ม่านกู่แปลว่ากรุงเทพนะคะอ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคำศัพท์ที่เราเจอในบทนี้นะคะมีคำศัพท์ไม่ยากนะคะการออกเสียงค่อนข้างง่ายนะคะแล้วการใช้ในการแต่งประโยคก็ไม่ยากไม่ซับซ้อนนะคะเด็กๆลองไปฝึกออกเสียงบทสนทนาลองใช้คำศัพท์ดูนะคะและเดี๋ยวเราจะสัปดาห์หน้านะคะเราจะมาเจอกันในบทสนทนานะคะอ่ะก่อนที่เราจะจบกันนะคะเราไปดูแบบฝึกหัดของเราก่อนนะคะแบบฝึกหัดของเรานะคะอยู่ในหน้าที่แปดสิบนะเด็กๆแบบฝึกหัดอยู่ในหน้าที่แปดสิบอันนี้ให้เรานำคำศัพท์มาเติมลงในรูปภาพให้ถูกต้องนะอ่ะภาพที่หนึ่งเด็กๆมองออกไหมคะว่าเป็นภาพของอะไร ภาพที่หนึ่งเป็นภาพของ สวนสนุกนะคะภาพที่หนึ่งเป็นภาพของสวนสนุกนะ ภาพที่สองภาพที่สองเป็นภาพของสวนสาธารณะนะคะ ภาพที่สามภาพที่สามเป็นภาพของสวนสัตว์ภาพที่สี่ภาพที่สี่เป็นภาพของ เมืองหลวงของจีนก็คือปักกิ่งนะคะภาพที่ห้าก็คือเมืองหลวงของไทยก็คือกรุงเทพนั่นเองนะคะให้เด็กๆนำคำศัพท์ ข้างบนเนี่ยลงมาเติมเราชื่อจะอ่านให้นะคะแต่เราชื่อจะไม่แปลนะเด็กๆไปแปลเองแล้วก็เอามาเติมให้ถูกต้องนะคะคำที่หนึ่งอ่านว่าเป่ยจิง เป่ยจิงคำว่าเป่ยจิงมีความหมายว่าอะไรล่ะ ก็นำลงมาเติมนะคะคำที่สอง ต้งอู้เหวียน ต้งอู้เหวียนต้งอู้เหวียนมีความหมายว่าอะไรก็นำลงมาเติมนะคะ ข้อที่สาม กงเหวียน กงเหวียนอ่ากงหยวนคืออะไร ข้อที่สี่ ม่านกู่ ม่านกู่นะคะ ม่านกู่คืออะไร ข้อที่ห้าโยเลอเหวียน โยเลอเหวียน ให้เด็กๆทุกคนนำตัวภาษาจีนที่เราชื่อได้อ่านไปเมื่อกี้ลงมาเติมให้ตรงกับรูปภาพนะคะและเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันในสัปดาห์หน้านะคะ และเดี๋ยวเรามาพบกันในสัปดาห์หน้าหวังว่าเด็กๆทุกคนจะส่งงานครูให้เรียบร้อยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ขอบใจเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจเรียนจนถึงท้ายคลิปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ